วิธีที่จะหารายได้เพิ่มนะคะโดยที่เราไม่ต้องออกจากบ้านนะคะ หาวิธีที่จะมีรายได้โดยที่เราไม่ต้องออกจากบ้านนะคะซึ่งวันนี้นะคะก็จะมีเคล็ดลับดีๆนะคะบอกทุกๆคนเลยว่า รับรองเลยว่าห้าเทคนิคนี้ทุกคนสามารถที่จะ นำไปใช้ได้เลยค่ะทุกคนนะคะบางสิ่งบางอย่างนะคะอาจจะไม่ได้ลงทุนด้วยซ้ำไปนะคะและวันนี้นะคะใครที่ พร้อมแล้วก็กดหนึ่งมาให้ครูนกยูงหน่อยนะคะ ใครในที่นี้บ้างคะที่ มีเงินเดือนอยู่แล้วนะคะแต่ว่า ฉันรู้สึกว่ามันจะไม่พอกับค่าใช้จ่าย นะคะ พิมพ์ หนึ่งให้ครูนกยูงหน่อยค่ะแล้วก็ใครนะคะที่คิดว่านะ มีเงินเดือน เยอะเหมือนกันค่ะแต่ว่ามีหนี้สินเยอะแยะเลยนะคะแล้วก็ไม่พอกับค่าใช้จ่ายเหมือนกันเลยนะคะถ้าใครหรือ ใครที่เป็นแบบนี้นะคะหรือว่าไม่มีเงินใช้หนี้ไม่มีเงินค่าใช้จ่ายใน ชีวิตประจำวันนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะวันนี้นะคะครูนกยูงนะคะจะมาบอก วิธีนะคะที่จะทำให้ นะคะ จะมาบอกวิธีนะคะที่จะทำให้ หลายๆคนนะคะที่ฟังไลฟ์ของครูนกยูงจบในวันนี้เนี่ยจะได้วิธีไปทำเลยนะคะว่าการหารายได้เพิ่มเนี่ยมันง่ายขนาดไหนนะคะเอาละค่ะใครพร้อมแล้วนะคะก็ พิมพ์คำว่าพร้อมมาเลยนะคะพิมพ์คำว่าพร้อมมาเลยนะคะ อ่าแนะนำตัวก่อนก็แล้วกันนะคะครูนกยูงนะคะ เป็น ทำงานราชการนะคะทุกคนทำงานราชการแล้วก็มีเงินเดือนประจำนะคะแต่ว่าทำมาหลายปีแล้วแหละนะคะแล้วก็เมื่อก่อนนะคะครูนกยูงก็จะ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินต่างๆมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นนอกระบบนะคะหรือว่าในระบบนะคะ อะไรก็แล้วแต่นะคะอยู่ในหรือนอกระบบนะคะเป็นหนี้มาทั้งนั้นเลยบัตรเครดิตสองใบสามใบนะคะเคลียร์ไม่หมดสักทีนะคะแต่วันนี้นะคะ จะมีวิธีที่จะทำให้ปลดหนี้บัตรเครดิตได้ด้วยนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะที่ สิ่งที่เราจะต้องหารายได้เพิ่มค่ะนะคะสิ่งที่เราจะหารายได้เพิ่มมันจะทำให้เรานะคะ ลดการเป็นหนี้ลงได้นะคะ อ่า ครูนกยูงเคยพูดไว้แล้วนะคะใน อ่า อี พี ก่อนๆนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้เคยชม คลิปหรือว่าไลฟ์ของครูนกยูงนะคะ ก็ไปติดตามครูนกยูงได้เลยนะคะ ที่ช่อง YouTube นะคะทุกคน ที่ช่อง YouTube ครูนกยูงนะคะ สั่งจิตพิชิตเป้าหมายนะคะ ติดตามกันได้เลยนะคะ และ วิธีแรกนะคะ ที่จะทำให้เรานะคะ มีรายได้เพิ่มมากขึ้นก็คือนะคะ เอายกตัวอย่างเลย ครูนกยูงเลยนะคะ เป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะ เป็นมนุษย์เงินเดือนก็จริงนะคะ เป็นพนักงานประจำก็จริง แต่ว่านะคะ มีรายได้ เสริมจาก งานประจำนี่แหละนะคะ คือการขาย ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ทุกคน ขายข้าวเหนียวมะม่วง อ่า ใครเคยทานบ้างคะ ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ มีใครชอบบ้าง อ่า พิมพ์บอกคุณนกยูงหน่อยนะคะ ว่ามีใครชอบข้าวเหนียวมะม่วงบ้างนะคะ ครูนกยูงจะบอกกันเลยนะคะ ว่าข้าวเหนียวมะม่วงของครูนกยูงเนี่ยอร่อยมากนะคะ อร่อยมากเลยจริงๆนะคะ อยากจะให้ทุกคนลองชิมดูนะคะ ครูนกยูงนะคะ เมื่อก่อนหลายปีก่อนนะคะ เคย อ่าขายมาหลายปีแล้วค่ะ แต่ว่าเมื่อก่อนน่ะ ก่อนที่จะ อ่า ไม่มีโควิดนะคะ ก่อนไม่มีโควิด ก็จะขายแบบขายหน้าบ้านค่ะ ขายแบบออฟไลน์เนาะ ขายแบบออฟไลน์ ขายหน้าบ้านก็ขายดีนะคะทุกคน ขายดีนะคะ ขาย ขายหมด อ่า ข้าวเหนียวเนี่ยหลายกิโลเลยทีเดียวนะคะ แต่มาช่วงหลังๆนะคะทุกคน ก็ปรากฏว่ามี วิกฤตโรคระบาดนี่แหละนะคะ ก็เลยทำให้นะคะ ยอดขายของคุณนกยูงเนี่ยลดลงนะคะ ยอดขายของทางบ้านลดลงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะคิดต่อไปก็คืออะไรคะทุกคน เราจะมานั่งขายแบบรอ คนมาซื้อเนี่ย แต่ละคน กว่าจะมาซื้อได้เนี่ย มันใช้เวลานานมากๆค่ะทุกคน สองชั่วโมงแล้วก็ไม่มีคนมาซื้อค่ะ คือครึ่งวันแล้วก็ไม่ได้ขายค่ะทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณนกยูงก็เลยนะคะ ไปสมัคร แพนด้านะคะ ฟู้ดแพนด้า แล้วก็ Grab นะคะ แล้วก็ ไลน์ แมน นะคะ สมัครไว้เพื่อที่เราจะ ให้ลูกค้านะคะ สั่งอาหารของเราเนี่ย สั่งข้าวเหนียวมะม่วงของเราเนี่ยนะคะ แล้วก็นำไปส่งลูกค้า นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ เรา มีวิธีการนะคะ อะไรได้บ้างนะคะที่จะทำให้เรา มียอดขายเพิ่มขึ้นนะคะ หรือว่าบางทีนะคะ krunokyoong ก็จะรับออเดอร์นะคะมาจาก สำนักงานบ้างอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะรับออเดอร์มานะคะคนนี้สั่งเท่าไหร่คะครึ่งโลหนึ่งกิโลชุดหนึ่งก็ว่ากันไปนะคะแล้วก็ krunokyoong ก็จะจัด ใส่กล่องใส่กล่องนะคะก็จะนำไปส่ง ให้กับลูกค้านะคะที่เขาสั่งออเดอร์ไว้อะไรแบบนี้นะคะมันมีทางออกมากๆเลยค่ะทุกคนนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ การขาย เสื้อผ้านะคะออนไลน์ krunokyoong ก็เคยขายนะคะสิ่งสิ่งนี้ขายเสื้อผ้าออนไลน์นะคะ เราอาจจะขายเสื้อผ้าของเราก่อนก็ได้นะคะโดยที่ว่าเราไม่ต้องไปลงไปไปลงทุนจริงไหมคะเราขายเสื้อผ้าของเราเนี่ยที่มันมีเต็มตู้อยู่เนี่ยเอาออกมาขายทีละชุดทีละชุดหรือเอาออกมาไลฟ์แล้วก็ ลองให้ ลูกค้าดูนะคะอาจจะขายไม่ไม่แพงมากนะคะอาจจะห้าสิบหรือหนึ่งร้อยบาทต่อชุดอะไรแบบนี้นะคะ krunokyoong ก็เคยขายนะคะแล้วก็สามารถขายได้ด้วยนะคะ พอเราลูกค้าสั่งเสร็จแล้วนะคะเราก็แพ็คของ แพ็คเสื้อผ้าที่ลูกค้าสั่งเนี่ย ก็นำไปส่งพัสดุให้ลูกค้าอะไรแบบนี้นะคะคือทำหมดเลยค่ะทุกคนเราสามารถที่จะทำได้นะคะในช่วงเวลาที่เลิกจากที่ทำงานนะคะหรือว่าเสาร์อาทิตย์เราสามารถทำได้เลยนะคะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งค่ะก็คือ การเป็นตัวแทนค่ะทุกคนการสมัครเป็นตัวแทนขายเครื่องสำอางนะคะ krunokyoong เคยทำมาหมดแล้วนะคะตรงอย่าง ตรงนี้นะคะขายเครื่องสำอางค่ะทุกคนก็ เราอาจจะมี ภาพนะคะหรือว่าเป็นวิดีโอแนะนำสินค้า เครื่องสำอางของเรานี่แหละค่ะ พอลูกค้านะคะอาจจะสั่งเรานะคะเราก็จัดการแพ็คส่งให้สินให้ลูกค้าเหมือนกันเหมือนกับเสื้อผ้าเลยนะคะแล้วก็มีอีกอาชีพหนึ่งค่ะทุกคน ก็เป็นการ สอนออนไลน์นะคะการสอนออนไลน์ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยค่ะว่าแต่ละคนถนัดแบบไหนนะคะ บางคนอาจจะถนัดสอน สอนอะไรล่ะการทำอาหารใช่ไหมคะบางคนอาจจะ ถนัดการทำอาหารบางคนอาจจะถนัดสอนภาษาไทยนะคะ บางคนอาจจะถนัดสอนกีฬาหรือว่าสอนการออกกำลังกายอะไรต่างๆแบบนี้นะคะเราสามารถที่จะเปิดคอร์สสอนออนไลน์ได้นะคะ เนี่ยค่ะเป็นทางออกเป็นรายได้ที่เราสามารถที่จะทำได้โดยที่เราไม่ต้องออกจากบ้านไปไหนเลยนะคะและใครที่พอจะเข้าใจที่ครูนกยูงพูดมาทั้งหมดนี้นะคะพิมพ์มาบอกครูนกยูงหน่อยค่ะว่าเข้าใจนะคะนะคะนะคะและนะคะ ถ้าใครเข้าใจก็พิมพ์มาบอกครูนกยูงหน่อยนะคะหรือบางคนนะคะอาจจะ รับออเดอร์นะคะทำอาหารก็ได้นะคะรับออเดอร์ทำอาหาร ข้าวกล่องอะไรแบบนี้นะคะก็รับมาแล้วก็ให้ ไลน์แมนอะไรไปส่งให้เราก็ได้อะไรแบบนี้นะคะมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคนเราสามารถที่จะ สร้างรายได้จากแบบ จากสิ่งที่เรามีอยู่แล้วอะไรแบบนี้นะคะโดยที่เราไม่ต้องออกจากบ้านไปไหนนะคะและใครนะคะที่สนใจคอนเทนต์หรือว่า ไลฟ์แบบนี้นะคะก็ติดตามครูนกยูงได้เลยนะคะตามช่องทางนะคะ YouTube นะคะครูนกยูงสั่งจิตพิชิตเป้าหมายแล้วก็เพจครูนกยูงสั่งจิตพิชิตเป้าหมายนะคะ รวมทั้งมี Blockdit แล้วก็ TikTok นะคะ ติดตามครูนกยูงไว้ได้เลยนะคะและวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาเสียสละเวลานะคะชมครูนกยูงนะคะการเรียนรู้ในวันนี้ก็อาจจะมีประโยชน์ของ หลายๆอย่างให้กับ คุณผู้ชม หลายๆท่านนะคะได้นำไปใช้นะคะสำหรับวันนี้นะคะครูนกยูงก็จะมาไลฟ์ในทุกๆวันอังคารนะคะแล้วก็วันพฤหัสนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านด้วยค่ะสวัสดีค่ะ